On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับวอลเลย์บอลรอบคัดเลือกโอลิมปิกในช่วงต้น ซึ่งพวกเราคงทราบกันดีแล้วนะครับว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง แต่ถึงกระนั้น ถึงแม้ว่าสาวๆของเราจะถูกแฟนคลับวิจารณ์กันอย่างหนัก นู่นนี่นั่น คนนู้นดีบ้าง คนนั้นไม่ดีบ้าง อันนี้ผมก็ต้องแย้งนิดนึงนะครับว่า เกมนี้มันไม่ใช่ซีเกม เกมอาเซียนหรืออบต.แต่มันคือสุดๆของโลกจริงๆ ที่ทุกทีมก็คงตั้งเป้าหมายถึงจุดสูงสุด และพวกเขาก็ต้องส่งทีมที่ดีที่สุดมาในครั้งนี้ครับ แต่มีส่วนหนึ่งเราอยากจะให้กำลังใจน้องๆหลายคน โดยเฉพาะหนูแบม จิดาภานาหัวหนอง น้องมาด้วยความพยายาม ไม่ใช่หน้าตาดี และมาจุดนี้ได้นะครับ เกมระดับนี้แล้วโค้ชให้โอกาสมาขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วกันครับ เพราะฉะนั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับ เราควรให้โอกาสให้สาวดาวรุ่งเหล่านี้ได้พัฒนากันต่อไปยาวๆครับ ในส่วนที่เป็นเรื่องราวดีๆในระหว่างการพ่ายแพ้ มันก็ยังมีเรื่องมากมาย ที่สาวไทยยังคงได้รับการตอบรับอย่างดี ทั้งแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจกันเป็นอย่างดีเสมอมา การส่งข้อความให้กำลังใจถึงหนูแบม ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าลิปเบโรตัวรับอิสระทีมชาติไทยของเรา อย่างที่เห็นในรายการส่วนใหญ่มีใครละครับ เราเห็นแล้วว่ารุ่นพี่ก็คือรุ่นพี่ แต่เราก็ต้องให้โอกาสรุ่นน้องได้สรรหาประสบการณ์ใช่ไหมครับ อันนี้ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าผมอยากออกมาปกป้องน้อง เพราะว่าความสามารถมันแยกต่างหากกับหน้าตา มันคนละเรื่องกันครับ สุดท้ายยังไงขอให้แฟนคลับเม้นกันเบาๆหน่อยครับ ราตรีนี้ยังอีกยาวนาน เกมโอลิมปิกก็ยังคงเหลืออีกหลายแมตช์ที่จะเก็บแต้มสะสมอันดับโลก เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีหวังกับคะแนนตรงนี้อยู่ ให้กำลังใจสาวไทยกันต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ